สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับ Civic เอฟ อี คันนี้นะครับ คันนี้เป็น Civic ปี สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาเปลี่ยนไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้า Quad แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้า Quad แอล อี ดี เป็นเลนส์ Bi แอล อี ดี Projector ทั้งหมดฝั่งละ สี่ ดวงนะครับอ่ะมาดูความสวยงามของไฟหน้า Quad แอล อี ดี ตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าตรงรุ่น Civic เอฟ อี เอาไว้สำหรับอัปเกรดไฟหน้านะครับ มาพร้อมกับไฟ Daylight ไฟเลี้ยวแบบ Sequential แล้วก็เป็น Bi แอล อี ดี Projector ทั้งหมด แปด ลูก สอง ข้างนะครับ Quad แอล อี ดี เปิดไฟครับนะใน step แรกมีไฟ welcome นะครับ วิ่งเป็น step Audi แบบนี้ เปิดไฟต่ำครับ ไฟต่ำติดทั้งหมด สี่ ดวงนะครับ แบบนี้สวยๆนะอ่าสองฝั่งเป็น แปด ดวงนะครับ มาดูแสงที่บอร์ดกัน แบบนี้นะครับอ่าไฟสูงครับ เชฟไฟสูงก็รวมแสงแบบนี้นะครับ ก็ให้ความสว่างที่มากกว่าโคมเดิมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายกัน ไฟท้ายของคันนี้เลือกใช้เป็น Full แอล อี ดี วี สอง Smoke นะครับ ไฟท้ายสี Smoke เข้ากับรถสีขาวนะฮะแบบนี้สวยงามมากอ่ะ on ไฟครับ ใน step แรกก็จะมีไฟ welcome นะครับ แบบนี้เป็นไฟแอนิเมชันวิ่งสวยๆนะครับ พอไฟแอนิเมชันวิ่งจบแล้วนะครับ ก็จะเป็น shape ไฟ Full แอล อี ดี เต็มรูปแบบแบบนี้นะครับ เหยียบเบรกครับ เวลาเหยียบเบรกก็จะมีไฟเบรกนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟถอยครับ อ่า นี่คือไฟถอยนะครับ เป็น แอล อี ดี สีขาว ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบ Sequential นะครับ อันนี้ก็คือไฟท้าย Full แอล อี ดี วี สอง Smoke นะครับ สวยๆ แบบนี้เข้ากับตัวไฟหน้า Quad แอล อี ดี นะครับ พวกเราแต่งรถเชียงรายก็แต่ง Civic เอฟ อี นะครับ ได้หลายรูปแบบนะครับ มีทั้งชุดแต่งรอบคัน ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟห้องโดยสารที่เราเรียกว่า Ambient Light นะครับอ่างานแม็กยางชุดเบรก เอ พี นะครับ ที่ลูกค้านิยมติดตั้งกัน ก็สามารถปรึกษาพวกเราได้ในการแต่ง Civic เอฟ อี แบบนี้นะครับ พวกชุดกันชน Type R เราก็มีให้บริการนะครับเพื่อนๆ นอกจากงานแบบนี้แล้วเรายังมีงานฝาปิดท้ายกระบะนะครับกันชนเหล็กออฟโรด งานเครื่องเสียง High Res Audio แล้วก็งานจอ Android รวมถึงงานอื่นๆอีกมากมายนะครับ ฝากติดตามพวกเราแต่งรถเชียงรายนะครับ พวกเรามีช่องทางให้เพื่อนๆติดตามทางเพจ Facebook ไลน์ แอดนะครับ YouTube TikTok Instagram เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูศึกษาชิ้นงานที่อยากจะอัปเกรดติดตั้งได้นะครับ ร้านของพวกเราตั้งอยู่หลังตึกธกสนางแล เข้าซอยนางแลสี่มานิดเดียวเลี้ยวซ้ายซอยแรกก็จะเจอพวกเราเลยนะครับ ยังไงฝากติดตามพวกเราคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ